แม้วันนี้เหนื่อยจริงๆค่ะเหนื่อยไม่ต่างจากวันที่กดบัตรดูวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกเลยอะอะไรจะขนาดนั้นค่ะจ่ายเงินแต่ว่าดูยากเหลือเกินค่ะแหมดีนะคะที่ทาง volleyball world เขามีจิตเมตตาค่ะเพราะว่าไม่งั้นโดนทัวร์ไทยหนักแน่ก็เลยต้องจัดให้ดูถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube แหมยอดคนดูถล่มทลายจริงๆค่ะประมาณ หกแสน กว่าคนนะและวันนี้ค่ะแม้ว่าทีมชาติไทยของเราจะแพ้แพ้แล้วยังไงก็เล่นได้โดนใจขนาดนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss อย่างที่บอกไว้เลยค่ะว่าช่องนี้จะทำขึ้นมาเพื่อเชียร์เพราะเจ๊เล็กเป็นคนที่เชียร์วอลเลย์บอลแบบเอาเป็นเอาตายค่ะวันนี้เปิดคอมสองเครื่องทีวีหนึ่งเครื่องคือจ่ายเงินไว้ สองสาม แพ็กเกจเลยนะคะเพื่อว่าจะให้เราได้ไม่พลาดแต่ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจแบบไหนๆมันก็เข้าดูยากเหลือเกินค่ะลิขสิทธิ์ก็ขายแพงค่ะคุณภาพของเว็บไซต์คุณภาพของแอปก็ไม่สามารถพัฒนาเก็บเงินค่าสมาชิกก็แพงมากขึ้นโดยเฉพาะของคนไทยนี่โอ้โหแพงมหาศาลแต่ว่าคุณภาพที่บริการให้เรานี่มันช่างแบบว่าหอหีบไม้เอกวอแหวนยอยักษ์มากๆค่ะคือตอนแรกเราก็กะจะไลฟ์สดนะไลฟ์สกอร์แล้วก็นั่งเชียร์กับเพื่อนๆที่ไหนได้ละอะไรกันน่ะเราไม่สามารถเข้าได้มันวิบมันวิบมันวิบอย่างแรงสำหรับผลการแข่งขันของรายการวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกของปี สองพันยี่สิบห้า คู่แรกระหว่างฝรั่งเศสกับตุรกีก็อืมดูไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะดูแล้วชวนง่วงอ่ะคือทั้งสองทีมก็เล่นกันแบบอืมไม่เหมือนไทยกับโปแลนด์น่ะคือฝรั่งเศสได้มาเซตหนึ่งก็ไม่รู้ว่าตุรกีอ่อนหรือว่ายอมออมมือให้นะดูแล้วมันยังไงก็ไม่รู้มาพูดเรื่องของไทยกับโปแลนด์กันดีกว่าค่ะแม้ line up ของโค้ชอ๊อตก็ทำให้เซอร์ไพรส์เช่นเดียวกันนะคะสำหรับน้องเฟิร์นวริศราสีทาเลิศซึ่งลงมาแทนตำแหน่งของน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีค่ะวันนี้น้องบุ๋มบิ๋มก็ได้ลงมาเล่นแบบว่านิดๆนะคะลงมาเสิร์ฟ line up หกเจ็ด คนแรกก็ประกอบไปด้วยหนึ่งน้องชมพู่พรพันธ์เกิดปราดน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งน้องเฟิร์นวริศราสีทาเลิศน้องเตยอัธยาบำรุงสุขน้องเพียวอัชรพรคงยศน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์และพี่แป้นปิยนุชแป้นน้อยค่ะแม้วันนี้จะเลยกะว่าจะนั่งฟังผู้บรรยายภาษาอังกฤษสักหน่อยค่ะอยากทดลองฟัง skill ภาษาอังกฤษที่ไปเรียนจากออกฟอร์ดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ไหนได้ล่ะคะ วี บี ที วี ดูไม่ได้ต้องไปดูใน YouTube นะแล้วก็ได้ฟังพี่นุสราต้อมคำใช่ไหมมาบรรยายน่ะกับคุณเอ ซึ่งก็ต้องเปิดแบบเสียงเบามากๆค่ะเพราะว่าไม่งั้นน่ะมันจะก้องแล้วก็แบบว่าทรมานน่ะทีนี้พอเราเบาเสียงใช่ไหมบรรยากาศในสนามมันก็ไม่ได้อ่ะคือมันเป็นการเชียร์กีฬาที่แบบว่าหงุดหงิด ทีมไทยของเราเริ่มต้นเกมมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะก็คือโปแลนด์ขึ้นนำก่อนมันทำให้เรารู้สึกว่าแหมใจคอไม่ดีค่ะแต่แล้วไทยก็สามารถพลิกสถานการณ์ทำแต้มเบียดทำแต้มบี้แล้วก็ทำเกมบุกได้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะวันนี้ตำแหน่งควีนก็ต้องยกให้กับน้องบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์เลยค่ะเพราะว่าวันนี้น้องบีมของเราเป็นผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดให้กับการแข่งขันเลยค่ะนั่นก็คือ ยี่สิบสอง แต้มมากกว่าผู้เล่นของโปแลนด์อีกนะคะและอัตราความสำเร็จก็สูงมากๆถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวคือสมราคาแชมป์ลีกจากยุโรปจากเยอรมันเลยละค่ะ ส่วนผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่ว้าวมากๆนั่นก็คือน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศค่ะแม้ก่อนที่จะทำการแข่งขันหลายคนดูหมิ่นดูแคลนค่ะบอกว่าฮอบบิทอย่างนั้นฮอบบิทอย่างนี้จะเอาไปสู้กับสเตียเซียกเลยโอ้โหโค้ชอ๊อตจัดให้ดูแล้วนะคะว่าน้องเฟิร์นของเรามีความสามารถนะวันนี้เราก็สามารถเล่นเกมกดดันโปแลนด์ได้นะคะโปแลนด์ก็ถึงกับต้องขอเวลานอกหลายรอบแล้วก็สีหน้าสีตาของนักกีฬาก็ค่อนข้างเคร่งเครียดค่ะคือโปแลนด์เขาก็เล่นได้ตามมาตรฐานของเขานั่นแหละค่ะแต่ว่าไทยเล่นได้ดีขึ้นกว่ามาตรฐานเดิมของปีที่แล้วบางคนบอกว่าถ้าหัวเสาซ้ายของเราทำงานได้ดีกว่านี้เราอาจจะชนะก็ได้อย่าไปพูดอย่างนั้นหรือว่าอย่าไปคิดอย่างนั้นเลยค่ะเพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดอยู่ตรงหน้าเราไม่รู้ค่ะเราไม่รู้แผนว่าโค้ชวางไว้ว่ายังไงเพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็มีแข่งนะคะแผนในวันนี้แน่นอนค่ะว่าทีมคู่ต่อสู้อย่างเบลเยียมเขาทำการบ้านหนักแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เราอาจจะเห็นแผนการเล่นอีกแบบนึงก็ได้ค่ะวันนี้ผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดให้กับทีมก็คือน้องบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์นะคะทำไปทั้งหมด ยี่สิบสอง แต้มจากการโจมตี ยี่สิบเอ็ด แต้มจากการบล็อก หนึ่ง แต้มส่วนน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศค่ะทำไปทั้งหมด แปด แต้มจากการบุก แปด แต้มนะคะถัดมาเป็นน้องเพียวอัชรพรคงยศค่ะทำไปทั้งหมด ห้า แต้มค่ะถัดมาเป็นพี่แนนทัดดาวค่ะทำไป สี่ แต้มนะคะถัดมาก็เป็นพี่เตยค่ะหัตถยาบำรุงสุขทำไปทั้งหมด สาม แต้มถัดมาเป็นน้องไก่วิมลรัตนพันธ์นะคะทำไป สาม แต้มค่ะแล้วก็น้องโมเมธนชาสุขสดทำไป สอง แต้มน้องชมพู่พรพันธ์เกิดปราดเล่นบอลสองได้ไปแต้มหนึ่งแล้วก็น้องออมสินค่ะสัสิภาพรจันทรวิสูตรลงมาก็ทำแต้มไปได้แต้มหนึ่งค่ะคือตอนนี้หลายคนทัวร์ไปลงหัวเสาซ้ายค่ะบอกว่าหัวเสาซ้ายบอดเพราะว่าไม่มีคนนั้นลงเล่นไม่มีคนนี้ลงเล่นและคนที่ลงไปเล่นก็เล่นไม่ดีแต่ว่าเจ๊เล็กก็ไม่ได้มาแก้ตัวแทนให้นักกีฬานะคะแต่อยากจะบอกว่าความคิดเห็นส่วนตัวก็คือวันนี้รูปแบบการจ่ายบอลของโค้ชที่บัญชาเกมมาให้น้องชมพู่ก็คือ ไม่ได้จ่ายบอลหัวเสามากเป็นพิเศษนะคะ คือโปแลนด์เขาจะใช้เกมบุกจากหัวเสาแล้วก็บอลเร็วบีหลังบ้าง คือสลับสับเปลี่ยนกันไป แต่ว่าโค้ชอ๊อตของเราวันนี้ก็คือเราจะเห็นได้ว่าไม่ค่อยได้ใช้บอลสูตรลูกพลิกแพลงอะไรเลยนะคะ คือจะเน้นจ่ายโค้งหลังให้กับน้องบีมเป็นส่วนใหญ่ บอลหัวเสาที่เราได้ตีก็คือมาจากบอลแก้บอลที่มาจากการ defense ลิเบโร under ต่อบอลมาให้บ้างเพื่อนร่วมทีมต่อบอลมาให้บ้าง ถ้าจะได้ยิงแบบลูกสวยๆจากมือเซตไม่ค่อยมีนะคะ ไม่เชื่อเพื่อนๆก็ไปไล่ดูคลิปย้อนหลังกันได้เลยค่ะ คือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ในช่องแชทที่มาแซะนักกีฬาคนใดคนหนึ่งค่ะ เขาเล่นเป็นทีมเวิร์กแล้วก็เล่นตามที่โค้ชบอกนะคะ บางคนบอกว่าแหมบอลเร็วของเราอืมฟอร์ม drop ลงไปอย่างนั้นอย่างนี้ทำแต้มได้น้อย อย่าเอาแต่ใจตัวเองค่ะ สิ่งที่สนุกที่สุดในการดูวันนี้ก็คือความทุ่มเทของนักกีฬาทีมชาติไทยค่ะ ทุ่มเทมากๆ และโปแลนด์ก็เล่นแบบทุ่มเทมากๆเช่นเดียวกัน มันก็เลยทำให้เกมในวันนี้สนุกน่าตื่นเต้นค่ะ ส่วนทางฝั่งโปแลนด์ผู้เล่นที่ทำแต้มได้สูงสุดก็คือ สิบเจ็ด แต้มนะคะ ก็มาจากหัวเสาค่ะเนียนสกาหรือว่าน้องลานสกาของเจเล็กนั่นแหละค่ะ ได้ สิบเจ็ด แต้ม แล้วก็สเตียเซียก สิบห้า แต้มค่ะ แล้วก็ลูคาซิก สิบห้า แต้ม แล้วก็ยังมีคิโนลุกกัปตันทีม เก้า แต้มจากบอลเร็วนะคะ แล้วก็เซมาเซกทำไป สาม แต้มค่ะ บอลเร็วอีกคนนึงทำไป เจ็ด แต้ม การเล่นระหว่างไทยกับโปแลนด์ก็ทำให้โปแลนด์ได้เห็นแล้วค่ะว่าทีมชาติไทยไม่ได้เป็นทีมไม้ประดับที่จะมาผ่านกันได้ง่ายๆ แม้ว่าเราจะแพ้เขาไปแบบศูนย์ต่อสามก็ตามก่อนเกมการแข่งขันค่ะ โค้ชของโปแลนด์ก็ออกมาเปิดเผยแล้วค่ะว่าวิธีที่เขาจะล้มไทยได้ก็คือการใช้บอลเสิร์ฟที่รุนแรง ซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าโปแลนด์เสิร์ฟหนักจริงๆหนักมากๆ บางคนบอกว่าไทยรับบอลเสิร์ฟไม่ดีบอลแรกเราไม่ดี แต่ว่าเรามองว่าก็ค่อนข้างดีนะคะ และอีกคนหนึ่งที่อยากชมมากเลยเป็นพิเศษวันนี้ก็คือพี่แป้นปิยนุชแป้นน้อยค่ะ เซฟลูกสวยๆหูขุดดีมากๆค่ะวันนี้และอีกคนหนึ่งก็คือน้องนุกนิกค่ะ น้องนุกนิกมาดีจริงๆนะคะ บางคนว่าน้องมากเลยในรายการออสตาที่เกาหลีอ่ะ แต่ว่าน้องนุกนิกวันนี้มาแบบว่าโอ้โห passion หรือว่าความกระตือรือร้นนี่แบบว่าสิบให้สิบไปเลยส่วนวันพรุ่งนี้ไทยจะพบกับเบลเยียม วันนี้ก็ต้องดูฟอร์มของเบลเยียมก่อนละค่ะ ว่าเจอจีนแล้วเล่นเป็นยังไง สำหรับเจเล็กก็มั่นใจตลอดละค่ะ แล้ววันนี้ก็มีความสุขมากๆที่นักกีฬาไทยของเรามอบความสุขให้ค่ะ ดูแล้วก็ฟินฟินเพลินไปเลยค่ะ แพ้ชนะก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราค่อยมาฟังกันใหม่นะคะ กับว่าเกมที่เบลเยียมเล่นกับจีนเป็นยังไง และไทยจะสามารถสู้กับเบลเยียมได้ดีแค่ไหน เดี๋ยวลงคลิปใหม่ในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดเข้ามารับฟังรับชมค่ะ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พรุ่งนี้หวังว่าการถ่ายทอดสดทางช่องของ volleyball world ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะคะ อยากดูมากๆค่ะ จ่ายเงินแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ